วันนี้ นายสมยศขอพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลธนู มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการตัดหญ้าริมทาง หมู่ที่สอง ถึงหมู่ที่ห้า มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการปักเสาไฟโซลาร์เซลล์บริเวณหลังหมู่บ้านแสงตะวัน หมู่ที่สาม มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์บริเวณหมู่ที่เก้า มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการตัดหญ้าและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณซอยงามเขต หมู่ที่หนึ่ง และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการเก็บผักตบชวาและวัชพืชบริเวณใต้สะพานสายเอเชียระหว่างหมู่ที่สองถึงหมู่ที่สามค่ะ